ครับ คณะรัตนศิลป์พยาราชนะครับ เป็นหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นนะครับ แต่ว่าไม่ได้หัวเป็นศิลป์เกี่ยวตอนใดเป็นเรียนแบบไหน
สวัสดีครับ ผมศรีชัย คณะหมอลำใจเกินร้อยครับผม
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบชุติมา หมอลำรัตนศิลป์ตาไทยราชค่ะ
นี่แบบบ่ได้เฮ็ดการบ้านเลยครับ อาจารย์เพิ่นจับจูตอนขึ้นรถทัวร์ครับ กะสิบอกกันกับพี่เจี๊ยบแล้ว สิสาธิตเชิญเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นลำเรื่อง ลำเรื่องหยังครับ จำปาสี่ต้น เอาฉากที่ท้าวจุลมณีมาพ้อนาง
ฉากที่คุยกันอยู่ในรถ
ครับ ฉากที่ท้าวจุลมณีมาพ้อนางปทุมมาอยู่ในกอง แล้วก็มาพบรักกันอยู่กลางป่าเนาะ อันนี้มีภาพบ่ครับ ถ้าสังเกตผมอยู่ในกองก่อน อันตอนที่ผมกำลังสิประพาสป่า อย่าไปดีอยู่ในกองก่อนเด้อ อยู่กอง ขอกราบเรียนทุกท่านผู้ติดตามผลงานหลานขอน้อมขมาต่อ หมอลำใจเกินร้อย มาละเด้อแม่พ่อสนองคุณพระเจ้า ศรัทธาเจ้าผู้สุคน มโนคสังยิม อยู่ในป่าจังได๋จะมางามแท้ อยู่ในกองจักปี
อยู่ 40 กว่าปีแล้วค่ะ
บ่ได้กินข้าวกินน้ำ 40 กว่าปี
40 กว่าปีแล้ว
เฮ้ย สั่งยังเป็นคนแท้ งามพอปานปิ้นแต้มที่เหลียวแนมบ่เปื้อนเดือ ผิวนวลนางแดงละเลือ ยามยิ้มกะยิ้มสูง
งามบ่งามออกนะคะพี่น้อง
บ่ถืกแดดจักเทื่อมันก็เลยขาว ย่านหลายเด้ ย่านแต่ไปถืกบ่วง บาดปิดบ่วงชีวาดับ ย่านแต่ตายจากความฮัก หม่อมพะนางเป็นอันอา เจ้าผู้ขาวคือฝ้าย จุลมณีแนมบัดย่างกาย น้ำตาอายสิไหลหลั่ง